เรียกได้ว่า 5 คันนี้สวยทุกคัน เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ เป็นระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าแล้ว ซึ่งผมบอกว่าตอนนี้นะครับประมูลยังยากนะต้องบอกอย่างนี้นะ อันนี้พูดกันแต่ตามข้อเท็จจริงครับประมูลซื้อยังยากนะครับ เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย support sales ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราสมัครด้วยตนเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ห่างหายหน้าจอไปนานนะครับก็ไปตามหารถมาต้องบอกว่าตอนนี้สวนกระแสตลาดรถมือสองนิดนึงเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราจะเจอสีบรอนซ์เงินนะครับ TOYOTA FORTUNER สีบรอนซ์เงินที่เป็น รถของธนาคารนะครับหลายคนบอกว่าสีบรอนซ์เงินมันเยอะไปตัวเลือกมันเยอะนะครับ ผมก็เลยเอาตัวสีดำนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นตัวออปชั่นใหม่เขาเรียกออปชั่นใหม่นะครับเป็นโมเดลปี 2018 แล้วนะครับได้สีดำมา 5 คัน ก็เรียกได้ว่าไม่ตั้งแต่ 79,000 นะตั้งแต่ 70,000 กิโลจนไปถึงหลักแสนโลนะครับไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้เรียกได้ว่า 5 คันนี้สวยทุกคันก็เลยมาถ่ายคลิปแบบภาพรวมให้ดูนะครับอาจจะไม่ได้แยกย่อยเพราะว่าผมดูแล้วรถกลุ่มนี้สภาพพอๆกันหมดเลย ก็คือรถที่โครงสร้างสวยเดิมน็อตไม่ขยับแล้วก็เป็นตัวที่ Fortuner ขายดีอยู่แล้วนะครับ Fortuner ขายดีอยู่แล้วก็คือ TOYOTA FORTUNER 2.4V เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2018 หรือ 2561 ทุกคันแน่นอนถ้าบอกว่าปี 18 แท้ก็คือรู้กันแล้วนะครับเป็นFull LED นะครับ Full แล้วเป็นไฟ Full แล้วไม่ใช่ไฟ ตัดหมอกธรรมดาแล้วพูดง่ายๆแล้วก็เป็น ดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับเป็นระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าแล้วนะครับเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าแล้วตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเป็นรถ PPV รถครอบครัวที่ให้ ในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยบล็อกเครื่อง 3,000 หรือ 2,800 เนี่ยมันจะกินน้ำมันอยู่ประมาณต่ำกว่า 10 ถอยนะครับถ้าใครขับได้เกินนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับซึ่งรถผมเองไม่ได้นะครับแต่นี้มันอยู่ประมาณ 12-14 อันนี้คืออัตราบริโภคที่ใช้งานจริงนะครับไม่ได้แบบโฆษณาโอเวอร์แบบอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งใช้งานจริงก็อยู่ประมาณนี้นะครับมาดูนะครับให้ดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆดูคร่าวๆเป็นภาพรวมนะครับรถที่คัดมาแต่ละคันเนี่ยคือแน่นอน ถ้าเป็นรถของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เองเนี่ยนะโดยที่ผมเป็นฝ่ายจัดซื้ออยู่แล้วนะครับไม่ได้มาขายจ่ายอย่างเดียวคือการคัดรถนี่คือรถราคาขนาดนี้นะครับผมลงโพสต์ขายไปแล้วนะชุดนี้นะครับชุดนี้ขายอยู่ 999,000 บาทซึ่งผมบอกว่าตอนนี้นะครับประมูลยังยากนะต้องบอกอย่างนี้นะ อันนี้พูดกันแบบตามข้อเท็จจริงนะประมูลซื้อยังยากนะครับสีขาวกับสีดำนะครับสีขาวกับสีดำนะครับต้องมีรู้สึกว่าน่าจะมีเบอร์ 1.0 แล้วนะตอนนี้นะครับเบอร์ล้านแล้วนะต้องว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราพูดในข้อเท็จจริงสถานการณ์ตลาดตอนนี้นะครับฉะนั้นแล้วมาก่อนเลือกก่อนในราคา 999,000 บาทนะครับยอดจัดรุ่นนี้เองก็มหาศาลนะครับขอให้ อย่าว่าแต่มีเครดิตเลยไม่มีเครดิตก็จัดแบบฟรีดาวน์ได้นะครับต้องเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็คือหลายคนเวลาลงโฆษณาก็จะเป็นห่วงว่าต้องมีเครดิตนู่นนี่นั่นต้องมีประวัติผ่อนผมบอกแล้วถ้าเป็นตัว Fortuner ชุดนี้นะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเครดิตขอให้ไม่ติดก็พอ นะครับจะมีล่าช้าบ้างนะครับไม่มีเครดิตบ้างหรือเครดิตดีบ้างฉะนั้นแล้วจัดได้แน่นอนนะครับจัดได้แน่นอนนี่แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าดีสุดๆแล้วก็2.79 บาท 2.69 บาทนี่คือดันได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งก็ขึ้นอยู่กับตัวคนซื้อเป็นหลักด้วยสภาพอย่างที่เห็นนะครับเป็นนี่เมื่อที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นออกัส 2018 หรือ 2561 นะครับเป็นบล็อกเครื่อง 2GD นะครับ 2GD FTV 2393 cc 150 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดตัวนี้นะฮะ นี่ คันนี้ดูห้องเครื่องคันนี้ ดูยางกันแล้วกันนะดู <laughs> อันครบทุกคันนะครับนะเมื่อกี้ดูห้องเครื่องอันนี้ดูยางแน่นอนว่ายางส่วนใหญ่นะเซ็ตพวกนี้ก็คือมันจะเป็นเซ็ตที่เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนมาเป็นเซตที่ 2 แล้วนะครับเซตที่ 2 แล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นยางปลายปี 19 ก็พูดง่ายๆคือ 2 ปีเปลี่ยนนะครับ2 ปีเปลี่ยน 2 ปีเปลี่ยนเนี่ยอันนี้เป็นปลายปีเลยนะสัปดาห์ที่ 44 นะครับปี 2019 ก็เป็นยางรอบที่ 2 แล้วก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับใช้งานได้อีกยาวๆฉะนั้นแล้ว รถชุดนี้นะครับนอกจากประวัติการเข้าเช็คศูนย์ตลอดแล้วนะครับยางเยิงของลงของเหลวต่างๆนะครับช่วงลงช่วงล่างคือ พร้อมใช้งานและคันนี้ดูภายในทีนี้นะครับจะได้ทั่วถึงกันนะ และที่สำคัญคือรถกลุ่มนี้ไมล์น้อยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเบาะตัวเบาะจะยังไม่ได้ทรุดมากนะไม่ได้ทรุดมากต้องบอกอย่างนี้นะครับเนี่ยอาจจะมีเล็กน้อยแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าแบบจ๋าแบบนี้นะครับซึ่งเบาะทรุดในตัวของ Fortuner เองเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการขึ้นลงด้วยแต่โดยธรรมชาติคือมันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยไมล์คันนี้ 80,000 โล นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลสำหรับลายไม้นะครับไม่ได้มี ฟังก์ชันอะไรที่ซับซ้อนนะครับดู เป็นแบบคล้ายๆแบบรถ luxury อะไรมาเนี้ยนะเนียนๆตาไม่ได้แบบตกแต่งอลังการซึ่ง โดยปกติของรถโตโยต้าเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือว่าเป็น Toyota Camry เองหรือพวก Harrier เองอะไรก็แต่ ก็จะเป็นลักษณะการตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้ นะครับซึ่งภายในของ 2.4V ขับ 2 แล้วก็ 2.8V ขับ 2 ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มแบบนี้แล้วก็ เบาะ ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ให้มาเป็นคู่หน้าแล้วนะครับให้มาเป็นคู่หน้า นี่คือเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็โหมดฟังก์ชันเอาไปดูคันอื่นดีกว่ามันจะได้ดูทีละคัน <laughs> นะใครสนใจอยากจะได้ต้องบอกว่ารถนี้สวยทุกคัน สวยทุกคันนะครับสวยน็อตไม่ขยับนะครับ พวกสีเสือเนี่ยผมอาจจะมีการขัดเคลือบแก้วมาแล้วมันก็เลยดูเงาหน่อยนะครับริ้วลงริ้วรอยนะครับมีการเก็บสีเก็บงานมาให้แล้วก็เลยขัดก็เลยอย่างที่เห็นนะครับก็เลยเงาวับจับใจเลยเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยสีดำ นะครับเป็นสีที่ถ้าคนไม่รักรถจริงนะครับ จะซื้อขับ นะครับมันจะหม่นอกโลกนะครับหรือมันจะหม่นหมองอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าสีดำเป็นสีที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดนะครับใช่แล้วเนี่ยอยู่ที่ร้านเราก็จะลงขัดสีเคลือบแก้วไว้นะครับใช่แล้วก็เงางามตามที่เห็นนี่ ภายในคันนี้น่าจะสวยสุดไหม นะครับคันนี้ภายในน่าจะสวยสุดแล้ว 79,000 โลนะครับนะถือว่าภายในนี่ถือว่าน่าจะสวยสุดในบรรดา5คันแต่พอๆกันนะครับพอๆกัน 79,000 โลคันนี้ นี่ ฟังก์ชันพื้นฐานที่ติดมากับรถตัว 2004V ก็จะนะครับก็จะมีเกียร์มือนะครับ multifunction นะครับ multifunction ตัวนี้ multifunction แล้วก็ paddle shift นะเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน2ล้อเกียร์อัตโนมัติ6 speed ตัวนี้แล้วก็ Eco Mode Power Mode แล้วก็ VSC ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับใช้งานได้ง่ายกว่าเดิม คันสุดท้ายเราก็จะอ้อมไปดูเบาะนะครับผมจะพยายามพูดอย่างรวดเร็วนะครับไม่ให้เกิน10 นาทีนะต้องบอกว่าชุดนี้เองนะฮะ รับรองรับประกันได้ว่าสวยแจ่มว้าวสวยแจ่มว้าวนะครับเดินอ้อมไปฝั่งนู้นเลยนะครับเดี๋ยวผมเดินตามไป นี่เราต้องถ่ายให้เห็นด้วยนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น เบาะไฟฟ้าสองข้างแล้วตัวนี้นะครับเบาะไฟฟ้าสองข้าง จริงๆก็มีมาตั้งแต่ปี 17 แล้วนะครับปี 17 แล้ว ก็เพื่อเป็นการแบบไม่สับสนในเรื่องของออปชันก็ 18 มันก็เป็น pattern เดียวกันหมดนะครับเนี่ย ปกติมันจะเป็นดรัมเบรกหลังนะครับมันจะเป็นดรัมเบรกหลัง อันนี้จะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้ว นะครับ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประตูหลังไฟฟ้านะครับประตูหลังไฟฟ้านี่ต้องระวังนะเพราะว่าลูกค้าผมนี่ซื้อไป เกือบทุกคนได้โทรกลับมาหมดเลยเพราะว่า มันค้าง มันค้างบางทีไป อาจจะมีลูกมีหลานหรือว่าอาจจะใช้งานไม่ถนัดนะครับบางทีมันทำงานช้านะครับไปผลักไปดันช่วยเขามันก็จะค้างมันก็ต้องไปรีเซ็ตระบบใหม่นะครับซึ่งผมก็มีคลิปรีวิวที่รีเซ็ตให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้ว ฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆที่เขาเซตมาจากโรงงานเนี่ยนะครับเราจะเพิ่งไปใจร้อนนะครับให้เขาทำงานตามอัตโนมัติไปนะครับนี่ก็จะเป็นมืดๆนิดนึง นะ เบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์3ตอนนี่คือ signature เอกลักษณ์ของ TOYOTA FORTUNER มาตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับเบาะห้อยข้างแบบนี้จนถึงตัวปัจจุบันที่เป็นGR Sport Commander ก็ ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับก็ภาวนาอยู่ว่ามันน่าจะเป็นแบบ พับไฟฟ้าแบบรุ่นอื่นๆเหมือนของเขานะครับหรือว่าเป็นเหมือนรุ่นพี่เขาอย่าง Land Cruiser ก็รอชมอยู่เหมือนกันแต่ไม่แน่นะเขาอาจจะไม่อยากซ้ำใครก็ได้นะครับ ไม่อยากซ้ำใครก็ได้แต่ถ้าใจดีคือล็อกให้มันแน่นนะครับ มันจะดังกุกกักกุกกักกุกกัก <laughs> ตอนนี้ต้องมารีวิวอย่างรวดเร็วนะครับมารีวิวอย่างรวดเร็ว TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2018 ขับเคลื่อน2ล้อสวยๆ ไมล์หลักหมื่นนะครับในราคา 999,000 บาท ใครที่สนใจนะครับทักทางช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ Line Official Account ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ได้นะครับหรือคอมเมนต์บอกกันใน YouTube ก็ได้ หรืออยากจะปรึกษาในเรื่องของ TOYOTA FORTUNER นะครับ ก็โทรหาสศักดาสายตรงได้นะครับ 099-759-1779 นะครับเป็นทั้งผู้ขายผู้ซื้อแล้วก็ผู้ใช้จริงนะครับมีปัญหาจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนผมก็จะสามารถเล่าให้ฟังได้ในฐานะที่ใช้อยู่เป็นประจำตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับก็สามารถที่จะปรึกษาได้นะครับฝากติดตามไลค์ Subscribe และกดแชร์ช่องรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับถ้า คุณชอบรถมือ2คุณเล่นหารถมือ2เราคือพวกเดียวกันมีอะไรก็ปรึกษาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สอศักดากับ FORTUNER ชุดหล่อๆ5คันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ